ห้า ขั้นตอนปลดล็อกหัวใจดึงดูดความรักที่ใช่ เริ่มต้นจากความคิดรักตัวเองก่อนครับ แล้วคุณจะดึงดูดความรักที่ใช่เข้ามาได้ อยากมีความรักดีๆ ต้องเริ่มต้นจากการคิดบวกมองโลกในแง่ดี แล้วรับประกันได้เลยครับว่าความรักที่คุณปรารถนาอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอน วันนี้นำห้าขั้นตอนง่ายๆที่ครูโดโด้ใช้เองแล้วคิดว่าได้ผลนะครับ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกัน ข้อหนึ่งกำหนดคุณสมบัติของคู่รักในฝัน ในอดีตครับครูโดโด้เคยกำหนดคุณสมบัติของคนรักให้ได้คนรักที่เหมาะสมกับตัวเองครับ เพราะครูโดโด้เป็นคนโลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบออกไปไหนใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายครับ และก็ได้ตามนั้นจริงๆ
Wow.
ข้อที่สอง ฝึกคิดบวกเกี่ยวกับความรัก ถ้าเราอยากดึงดูดความรักดีๆ เราก็ต้องคิดถึงแต่เรื่องดีๆ ถูกไหมล่ะครับ ตามกฎของแรงดึงดูดแล้ว ข้อที่สาม ทำ vision board ความรัก ก็เหมือนกับเรื่องอื่นๆที่คุณต้องการในชีวิตนั่นแหละครับ ถ้าคุณอยากเห็นภาพมันชัดเจนทุกๆวันก็ทำ vision board ออกมาเลย ข้อที่สี่ ดูแลตัวเองให้ดี ก่อนจะรักใครรักตัวเองก่อนครับ เพราะถ้าหากคุณไม่รักตัวเองแล้วแล้วก็ผมรับประกันได้เลยว่าคุณจะดึงดูดคู่รักที่ทำให้คุณปวดใจเข้ามาอย่างแน่นอน ข้อที่ห้า เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ เมื่อมีโอกาสดีๆ สิ่งใหม่ๆที่ดีเข้ามาในชีวิตแล้ว จงอ้าแขนรับมันอย่างภาคภูมิใจครับ เพราะนั่นหมายถึงชีวิตคุณได้พัฒนาขึ้นแล้ว ลองนำไปใช้กันดูนะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์ตรงในการใช้กฎแรงดึงดูด แล้วสามารถดึงดูดคนรักที่ใช่มาได้ แบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆในคอมเมนต์ได้นะครับ ครูโดโด้อยากเห็นคนไทยพัฒนาจิตวิญญาณเพื่อร่วมกันสร้างสังคมที่มีคุณภาพ หากคุณชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจครูโดโด้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ